ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Planet House ซอยกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยกลับมากับคลิปประจำอาทิตย์นี้อีกแล้วเนาะ ก็คลิปในวันนี้เนี่ยนะคะ เราเอามาฝากกันกับ3ท่าง่ายๆ ใช้โยคะในการบำบัดร่างกายนะคะ หลายๆคนเนี่ยใครเคยเป็นมั่งเวลาแบบทานอาหารเยอะๆช่วงเทศกาลเนาะ หรือว่าทานอะไรที่มันไฟเบอร์เยอะ หรือคุณผู้หญิงที่อยู่ใกล้ๆช่วงวันนั้นของเดือนที่กำลังจะมานะคะ เกิดอาการท้องอืดบ้างละ ท้องเฟ้อบ้างละ หรือว่ารู้สึกว่าระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารมันผิดปกตินะคะ ท่าที่กี้นำมาฝากในวันนี้เนี่ยจะต้องตอบโจทย์แน่ๆเลย ช่วยในการนวดลำไส้นะคะ นวดระบบช่องท้องเรานะคะทำให้ระบบ ย่อยอาหารของเราดีขึ้น ระบบเผาผลาญดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็อาการ bloating หรือว่าเขาเรียกว่าอาการบวมน้ำของร่างกายได้นะ ยังไงก็เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ากับ3ท่านี้ที่นำมาฝากกันนั้นเป็นท่าอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย กับท่า knee to chest หรือว่าท่ากอดเข่าชิดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าท่านี้เนี่ยทำยังไง เริ่มเลยนะคะ จากการที่เรานอนหงายลงกับพื้นแบบนี้นะ เวลาเรานอนลงไปนะคะ สิ่งที่เป็นจุดสำคัญเลยเนี่ยคือบริเวณก้นกบนะคะ แล้วก็หลังส่วนล่างเนี่ยจะต้องแนบติดลงกับพื้น เราจะไม่ยกขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เราจะกดลงไปแล้วก็ใช้หน้าท้องนะคะ ดันลงไป เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆยกเข่าซ้าย นะคะ ยกเข่าขวา ให้ชิดกับที่หน้าอกนะคะ มือทั้งสองข้างเนี่ยกอดที่เข่าไว้ นะคะ ให้แนบ ศีรษะนะคะ วางลงกับพื้น ตามองตรงไปด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่า มีอาการปวดหลังหรือว่ายกได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะยกขึ้นมาได้นะคะ ก็ยกขึ้นมาให้บริเวณก้นกบเนี่ยยกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ให้เข่าชิดอก เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออก 5 ลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก 2 หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าครั้งสุดท้าย หายใจออก หลังจากนั้นนะคะ เราจะกลิ้งนะคะ ไปทางซ้าย ไปทางขวานะคะ ช้าๆ 5 รอบค่ะ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆวางขาลงกับพื้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใครยังไม่สามารถยกทั้งสองขานี้ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆยกขาทีละข้างนะคะ เริ่มจากการที่เรานอนหงาย นะคะ เหยียดขาไปทางด้านหน้านะคะ มือทั้งสองข้างวางแนบลำตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆยกเข่าขึ้นมาหนึ่งข้าง กอดไว้ แล้วก็กดให้แนบลำตัว ค้างอยู่ในท่านี้ 5 ลมหายใจเช่นเดียวกับการยกสองขาชิดอกเมื่อสักครู่นะคะ 2 3 4 5 คราวนี้สลับข้างค่ะ ข้างซ้ายเหมือนกันยกเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ กอดให้แนบชิดกับหน้าอกค่ะ 3 4 5 หลังจากนั้นค่อยๆคลายขาทั้งสองข้างออกนะคะ แล้วก็ลุกกลับขึ้นมา ค่ะ กับท่า knee to chest นะคะ หรือว่าท่ากอดเข่าชิดอกนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูเนาะ ท่านี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้ ช่วยย่อยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ลมในกระเพาะอาหารเนี่ย ที่มีเยอะๆเนี่ยนะคะ สามารถระบายออกไปได้ค่ะ ระหว่างทำอาจจะมีการแบบว่าผายลมหรืออะไรมันเป็นเรื่องปกตินะ ก็ไม่เป็นไร เราจะได้ไม่มีแก๊สในกระเพาะ แล้วก็ให้เกิดอาการปวดท้องค่ะ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ ท่าเซตุบันดาสนะหรือว่าท่าบริดจ์นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือท่าครึ่งสะพานนะคะ ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารเรานะคะ แล้วก็ เป็นท่าที่ช่วยในเรื่องของ back bend นะคะ หรือว่าหลังส่วนล่างนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าท่าครึ่งสะพานทำยังไงนะคะ เริ่มจากการที่เรานอนหงายลงกับพื้นนะคะ <coughs> นอนให้แนบเลยนะคะ ลงกับพื้น ขาทั้งสองข้างนะคะ ตั้งชันขึ้นมากดฝ่าเท้าให้แน่นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มือทั้งสองข้างวางแนบลำตัวนะคะ บริเวณข้างๆสะโพกค่ะ ขาเรานะคะจะไม่กว้างจนเกินไปนะคะ ลักษณะคือจะอยู่ใกล้สะโพกนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องใกล้มากนะคะ ตั้งชันขึ้นมา จุดสำคัญคือกดฝ่าเท้าให้แน่นค่ะ ไหล่นะคะ บ่าไหล่เรานะคะ วางกดลงกับพื้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้า เสร็จแล้วหายใจออกค่ะ หายใจเข้ายกขึ้น จุดสำคัญนะคะ คือเราจะยกนะคะ บริเวณสะโพกเนี่ยขึ้นมานะคะ ลักษณะแบบนี้ หน้าท้องเราเนี่ยจะยกขึ้น มือทั้งสองข้างนะคะ วางแนบ สนิทกับพื้น เสร็จแล้วหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตากี้เนี่ยจะมองที่บริเวณที่สะดือนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จุดสำคัญนะคะในการทำท่านี้เนี่ยมี3จุดหลักๆนะคะ ก็คือบริเวณฝ่าเท้าเรานะคะ จะต้องกดแนบลงกับพื้นนะคะ กดให้แน่นนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยแกนกลางลำตัวนะคะ จะไม่ใช่การยกแล้วแอ่นท้องลงไปแบบนี้นะคะ เราจะดันสะโพกขึ้นให้สูง ดันหน้าท้องขึ้นนะคะ แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะ น้ำหนักนะคะจะถ่ายมาที่บริเวณไหล่ของเรานะคะ ในลักษณะแบบนี้ มือทั้งสองข้างวางแนบกดให้แนบนะคะที่พื้น ลักษณะท่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในกรณีนะคะที่เกิดว่าใครเนี่ยทำท่านี้เรารู้สึกว่ามันปวดหลังนะคะ อาจจะขยับเท้าออกไปได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาเท่าที่ยกไหว ตัวจุดสำคัญนะคะ คือสะโพกเนี่ยจะไม่หย่อนลงไปแบบนี้ พยายามยกสะโพกขึ้น เท่าที่สามารถยกได้ ถ้าเกิดว่าวันแรกที่เราทำนะคะ เราลองและเรายกได้แค่นี้ ไม่เป็นไร ใช้การเกร็งหน้าท้องนะคะ ช่วยกระชับ แล้วก็ยกสะโพกขึ้น แล้วก็พอเวลาผ่านไปค่ะ เริ่มทำได้ ก็ค่อยๆยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นฐานน้ำหนักนะคะ มาที่หัวไหล่ ค่อยๆขยับเท้าเข้ามา ขยับเท้าเข้ามา แล้วก็ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ค้างอยู่ในท่านี้นะคะ 5 ลมหายใจค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หายใจออก ค่อยๆลดตัวลง แล้วก็คลายขาทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะกับท่า bridge pose หรือว่าท่าครึ่งสะพานนะคะ ท่านี้ก็นอกจากจะช่วยในเรื่องของ back bend แล้วเนี่ยนะคะบริเวณหลังส่วนล่างที่จะได้ยืดออกนะคะ การฝึกถ่ายน้ำหนักมาที่บริเวณหัวไหล่ของเราทั้งสองข้างนะคะยังช่วยในเรื่องของการกระชับสะโพกด้วยนะคะสำหรับสาวๆที่ใครที่อยากจะให้มีบั้นท้ายที่มีการกระชับเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารของเรานะคะ จะทำให้ระบบย่อยอาหารเราค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นด้วยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ท่าอัฏฐมัสเยนทราสนะนะคะ หรือว่าท่า twist หรือว่าท่าบิดลำตัวนะคะ ท่านี้เนี่ยก็จะช่วยได้มากเลยสำหรับคนที่ เหมือนมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่าระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะ ถ่ายไม่เป็นเวลาหรือว่าถ่ายไม่ เป็นปกตินะคะ ท่านี้ก็จะช่วยได้มากในการบิดนวดลำไส้ของเราค่ะ แล้วก็ท่านี้นะคะก็ยังเป็นการช่วยยืดเหยียดลำตัวของเราด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าท่าอัฏฐมัสเยนทราสนะท่า twist หรือว่าท่าบิดลำตัวเนี่ยทำยังไงค่ะ เดี๋ยวจะทำด้านหน้าให้ดูก่อนเนาะ ก็เริ่มจากการนะคะยืดขาทั้งสองข้างมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ยืดลำตัวให้ตรงนะคะ นั่งให้ซิปโบนสัมผัสที่พื้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่ายังไงก็ลองเอามือเนี่ยโกยเนื้อสะโพกเราขึ้นมา ขยับฟึบฟึบนะคะเราจะรู้สึกว่าเหมือนมีกระดูกแข็งๆนะคะ ของสะโพกเรากดลงกับพื้น จะช่วยทำให้หลังเราเนี่ยเหยียดตรงมากขึ้น อกเปิดไหล่เปิดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งชันเข่าขึ้นมาแบบนี้หนึ่งข้าง ขาอีกข้างหนึ่งก็คือเหยียดไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคร่อม ในสำหรับกี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้คือกี้ยกขาขวาขึ้นนะ ทุกคนก็ลองยกขาขวาของตัวเองขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ คร่อมขาซ้ายนะคะ ที่มีการเหยียดไปข้างหน้าไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยขาขวานะคะ ที่เราคร่อมมาเนี่ยฝ่าเท้าเราจะต้องกดให้แน่นนะคะ แนบลงกับพื้นนะคะ บริเวณที่ในการตั้งฝ่าเท้าเนี่ยอาจจะอยู่บริเวณหัวเข่าของเรานะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอึดอัดจังเลยแบบไม่ชินนะคะ อาจจะขยับมาได้ข้างหน้าเล็กน้อยให้รู้สึกว่ามันหลวมๆมีพื้นที่ในการที่เราจะบิดลำตัวได้นะคะ ความห่างนะคะบริเวณฝ่าเท้ากับต้นกับขาที่ยืดออกไปเนี่ยนะคะ อาจจะลองวัดดูประมาณ1ฝ่ามือของเรานะคะ หรืออาจจะขยับเข้ามาได้ขยับออกไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ ลองดูตามสภาพสรีระร่างกายของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราตั้งแล้วเนี่ยปุ๊บเข่าจะต้องตรงกับหน้าอก หลังจากนั้นนะคะ มือนะคะข้างที่เราตั้งชันเข่าเนี่ยวาดไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ เป็นการดามนะคะ หลังส่วนล่างของเราไว้นะคะ ให้ลำตัวของเรายืดตรงขึ้น เวลาเราบิดลำตัวเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดการงอหลังแบบนี้ เราจะทำให้กระดูกสันหลังเราเสียรูปนะคะ เสร็จแล้วมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ที่เราเหยียดขาตรงมาด้านหน้า ยืดขึ้นเหนือศีรษะหายใจเข้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หายใจออกโน้มตัวมา ข้อศอกนะคะ ขัดหัวเข่าขึ้น ตั้งมือขึ้นแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หายใจเข้ายืด เดี๋ยวเราจะบิดตัวไปข้างๆนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกบิดตัวไป ทางด้านขวา นะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกบิดตัว หายใจเข้ายืด หายใจออกบิดตัว ตาเรานะคะจะมองข้ามไหล่ไป ไหล่ของข้างที่เรา วางฝ่ามือไว้แนบกับสะโพกนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกสี่ หายใจเข้ายืด หายใจออก หายใจเข้าหันหน้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกคลายค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกี้จะลองทำด้านข้างให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ <coughs> เมื่อตะกี้เราทำด้านขวาแล้วเนาะในการที่เราตั้งชันเข่าขวาขึ้นนะคะ แล้วก็บิดลำตัวคราวนี้เรา จะมาตั้งชันเข่าซ้ายบ้าง ก็คือท่านี้เนี่ยจะต้องทำทั้งสองข้างนะ เพื่อที่จะเป็นการให้ร่างกายมันสมดุลนะคะ เหมือนเราบิดลำไส้ข้างนึงเราก็ต้องบิดอีกข้างนึงเหมือนกันเนาะโอเค คราวนี้นะคะ เหมือนกันเลยก็คือยืดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า ยืดลำตัวขึ้นนะคะ เสร็จแล้วตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นนะคะ <coughs> ความห่างนะคะประมาณ1ฝ่ามือ นะ คล่อม ขาขวาที่เหยียดไว้นะคะ กดฝ่าเท้าให้แน่น หัวเข่านะคะ ตรงกับหน้าอกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกวาดมือไปทางด้านหลังนะคะ กดให้แน่นดามหลังไว้ นะคะ เสร็จแล้วขาที่ยืดออกนะคะ หายใจเข้า ยืดแขนขึ้นไปค่ะ หายใจออกโน้มตัวมาขัดเข่าไว้ ตั้งมือขึ้น ยืดลำตัวตรง เสร็จแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิด หายใจเข้ายืด หายใจออก หายใจเข้ายืด หายใจออก หายใจเข้า 5หายใจเข้าหันหน้ากลับ หายใจออกคลาย ก็ ถ้าอัฏฐมัสเยนทราก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะในการเข้าท่านะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ลำไส้ทำงานเป็นปกตินะ จะได้ไม่เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เป็นปัญหาอันน่ากวนใจของเราเนาะ โดยเฉพาะสาวๆเชื่อเลยว่าช่วงที่ใกล้วันนั้นของเดือนก็จะมีอาการเนี้ยมาบ่อยๆเลย ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะอ๋อแต่ว่ามีข้อควรระวังนะกับท่าบิดนะคะ ก่อนที่เราจะมีวันนั้นของเดือนเราสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วง เวลานั้นแล้วเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนในเรื่องของระบบภายในของผู้หญิงเนาะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ กับท่าบิดลำตัวท่า twist หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คืออัฏฐมัตเยนทราสนะค่ะ ไปแล้วเป็นไงกันบ้างคะกับ3ท่าที่กี้นำมาฝากกันในวันนี้ ยังไงก็ลองไปทำดูกันเนาะหวังว่าคงจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ ยังไงก็ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆเนาะในช่วง ที่มีอาการเหล่านี้นะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มเข้าไปใน routine หรือว่า sequence ของวันนั้นๆได้นะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบย่อยอาหาร ระบบเผาผลาญแล้วก็ระบบร่างกายที่ดีขึ้นค่ะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะ อย่าลืมแชร์ส่งต่อไปให้หลายๆคนแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรนะคะ อยากจะสอบถามอยากจะพูดคุยหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้กี้ไปก่อนเนาะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืมช่วยกัน subscribe นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทุกสัปดาห์ค่ะ ยังไงวันนี้กี้ไปก่อนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ ว่าจะเอาอะไรมาฝากกันค่ะ บ๊ายบาย